สวัสดีครับ FC เมืองทองเรคคอร์ดครับ
ตอนนี้ลงก่อน
เมื่อนี้ จะเดินทางไปศรีสะเกษพอดีแพร่ผ้าแวะ กินข้าวก่อนนะครับ
กินข้าว กินข้าว
หมองนี้คือซื้อร้านหยังก่อนที่เคยพามากิน
น้องไพรินนางตัวเดียวเด้อผมไปเข้าห้องน้ำ
น้องไพลิน น้องตัวเนียนบ่ครับ อ๋อ
โอ้ละสู้
แพร่เป็นของนำครับเส้นทาง จากท่าพระมาโกสุมครับ มาโกสุม สิไปโกสุมครับไปแพร่ไปของนำก่อน ให้ทอแม่เรานางนี่หม่องประจำที่เคยมากินนะครับเห็นว่าแต่ผมเพิ่งมาครั้งแรกนะครับ ครับ หม่องนางหม่องกินประจำวะเนี่ย
แม่นครับร้านค้าประจำ
นี่ครับ นางใส่มุมพี่เนาะเจ้าเออเออใกล้ๆกันนางไก่อีเมียเออ
มุมเดียว เรื่องรับไปอีก
นะครับ หม่องนี้ ที่ขึ้นชื่ออะหยังหยังแซ่บ
ยังแซ่บเดี๋ยว
ครับ
สินำภาพโอ้ยบาดนี้
ไม่หยังมากเนาะมันคือเป็นวุ่นวายมาก
เป็นวุ่นพะนะ เป็นวุ่นพะนะเอาอันนี้ตั้งไว้อยู่ก่อนวุ่น
<laughs> เออ นะครับ อันอิหยังก็หม่องนี้มันย่างบ่
น้องไพลินบ่
น้องไพลินบ่
น้องไพลินแม่นบ่พ่อ
ครับผมแม่นครับแม่นครับ
อ๋อเส้นทางมาโกสุมนี่ตอนนี้จากท่าพระ
ครับ อ่ะ
ครับผสม
เนี่ย ครับอ๋อ
ตาปลาโกสูงย่างเสือแล้วก็นมน้ำพ่อ
อ๋อ
เขียนเลยครับผม
ครับ
เขาเขียนบอก
อืมครับ
ลายมือข่อยสิเป็นจังไดน่ะ
เขียนคือตำใบสั่งตำรวจอ่ะ
แม่นบ่อ่านบ่ออกเลย
<laughs> คือกับตัวหนังสือหมอ
ครับ
แม่นบ่ครับ
แม่น
อ่านบ่ออกเลยเนาะ กับใบสั่งนี่มุนปุ้ยเออนะครับ ย่างนุ่มกับเสือบ่
เอายังอีก
เมื่อไหร่จะต้มเนี่ย
ต้มบ่มีบ่
เออต้ม
ต้มสด
ต้มมีครับผมต้มมีครับ
แซ่บๆต้ม ขมอ่ะ
ครับผม
ต้มปากน้ำเนาะ
ครับ
ครับ
ปากน้ำ
แต่ก็เพื่ออะไรเก็บต้ม
แซ่บๆโอ้บ่ไหว
เนี่ย
เอาบ่กล้วยหน่อย
บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหวบ่มักเกียกต้ม
แม่สุกเอาแม่สุกเอากล้วยเอาเนาะ
อ่า
ต้มขมเนาะ
ครับผม
ขมครับครับ อืม
ปากน้ำเนาะ
มันเป็นในปากน้ำ
ปากเป็นไง
โอ้ย ตั้งแต่มือมา
มาอ๋อ
นอนยังแรงแหม
โอ้
เราไข่ว่าถ้าเศร้าอยู่ในพ่อพ่อนะ
เขาบ่ทันเศร้าอยู่
มา
เขาก็ลุกได้ไหม
เอาเดี๋ยวผมเบิ่งก่อน
ไก่ก็เศร้าจริง
ไปพักไปแน่
โอ้เหมือนไข่ข้าไข่เนี่ยเอามันปานนั้นล่ะ
ไอ้มันปุ่มรถเนาะ
ปุ่มรวดไข่หัวลุ่มเขาเอิ้น
บ่
อิหยังนี่เขาเอาอิหยังแน่
ไอ้ล่ะเมนู
เอากล้วยหน่อยเนาะ
เพื่อนหน่อยเกียกตมสิบ่อย่าเกียกตมแต่ว่าไหว <laughs> เออครับ ลายมือเพิ่นบวชเพิ่นบวชโดนหน้า
บวชโดน กล้วยหน่อย
ลายมือบวชโดนลายมืองาม
แล้วมันบวชโดนแล้วมันงาม
ครับลายมืองามครับ
อิหยังอีกวะ ก่อนนะครับเสือนมย่างต้มขมปากน้ำกล้วยหน่อย แล้วก็เอาหยังแน่แม่เอา กล้วยหน่อย เดี๋ยว
เจ้าใส่สร้างลาบป่ะนี่
ลาบสุกบ่
ลาบแห้งลาบขมๆแห้งๆสิแหมแม่น
เอาวะ ลาบสุกเนาะ
ลาบสุกก็ได้เอาลาบสุกแม่น
ครับครับครับผม
ลาบสุกลาบสุกแห้งเด้อพ่อ
ครับผม
ผักนำไปเด้อหลายๆเด้อผักแซ่บ
ครับผม
บ่ต้องห่วงเด้อ
ผักเนี่ยบ่ต้องห่วงเล่นบ่
ห่านนี่บ่ต้องห่วงเด้อ
โอ้มาแล้วเว้ย
อ้าวลาบสุกผู้ใดล่ะพี่น้อง
หลวงพ่อรวย
ครับผมก็
ครับรอเบิ่งอาหารนะครับทีนี้
อ้าว
หลวงพ่อมาจากวัดบ้านบาท
โอ